คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ อำพร ยูทูบ ครับพี่น้องครับ อำพร ยูทูบ คลิปนี้มารีวิวขายรถ เป็นรถหกล้อฮีโน่ เอฟ ซี ครับพี่น้อง เป็นรถคอกบรรทุก รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนครับพี่น้อง ราคาตั้งไว้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทพี่น้อง ราคากับพูดคุยต่อรองกันได้นะครับเด้อพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ พิกัดรถอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ หรือสิไปเบิ่งรถอยู่ที่หน้างานนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับพี่น้องครับ ความยาวของรถอยู่ที่ห้าเมตรครับ พี่น้องสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดของเหลี่ยมก่อนๆครับ ก่อนจะเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับ นี่ครับ เป็นรถจดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ ฮีโน่ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแรงครับ ครับกลับมาเบิ่งโซนหน้าภายในหัวเก๋งนะครับ สภาพหรูดูดี สีสันสดสวยครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นสบายครับ พี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับถ่ายให้ได้เบิ่งเท่าที่สีถ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อกลับมาเบิ่งเครื่องครับผม เบิ่งเครื่องแล้วสิสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งกันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ สภาพเครื่องดีคัสซีสวยพี่น้อง เปิดฝาบ้าวให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ครับเกวัดน้ำมันเครื่องบ่มีฝุ่งบ่มีดันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับหวังว่าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วคงสิถูกใจบ่หลายกันหน่อยนะครับถ้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกะอย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อสิรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆหน้าจอของท่านผู้ชมครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำแน่พี่น้อง นี่ครับกระทายให้พี่น้องได้เบิ่งโดยรอบครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ กะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและรับชม บ่ว่าสิเป็นคลิปนี้หรือคลิปที่ผ่านๆมาครับ กะให้กำลังใจ 품พร ยูทูป มาตลอดครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามและรับชม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ